นะครับ อันนี้เราจะมาดู ชมวัด เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งนะครับ เป็นวัดโพนสว่างบ้านหนองผือ ตำบลบ้านเอื้อง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ อันนี้ นี่คือที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็คือ ดอกไม้ปลูกรอบ อุโบสถนะครับ หรือว่าสิมนะครับ ภาษาอีสาน เราจะไปดูนะครับ นี่คือสิมโบราณนะครับ เป็นสิมเก่าแก่ ข้างในอาจจะ เข้าไปไม่ได้นะครับ ดูกันได้ ขึ้นไปดูนะครับ ขึ้นไปดู เป็นสิมเก่าแก่นะครับ เข้าไม่ได้นะครับ ข้างในล็อก สิมเก่าแก่ ดูข้างบนนะครับ ลายนามผู้สร้างเก่าไม่เก่า ลายนามผู้สร้างนะครับ50 บาท 50 บาททุกคนนะครับ ทุกท่านเลย ลายนามผู้คนสร้าง 50 บาทหมด พวกอิฐพวกอะไรมันก็ ผุพังนะครับ มันผุมันพังหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิมเก่า มันก็ผุพังไปตามกาลเวลา ดูภาพประติมากรรมนะครับ เป็นภาพ พระพุทธเจ้านะครับ ปางสายญาตินะครับ สวยมากครับ เป็นสิมที่สวย มีภาพประติมากรรมภาพ พระพุทธเจ้านะครับ นี่คือลายนามนะครับ กรรมการ โดย ผู้นำผู้สร้างนะครับ ก็คือหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์เกิด ภูมิโยนะครับ พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรญาติโยม ได้นำพากันสร้างนะครับ ใน สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ 2493 1 กุมภาพันธ์ 2493 แล้วก็ทำพิธีผูกพัทธสีมาพ.ศ. 2496 นะครับ ผูกพัทธสีมา 2496 จำนวนเงินที่สร้างนะครับ สร้างโบสถ์นี้เสร็จสิ้นด้วยงบประมาณ 22,900 บาท 90 สตางค์นะครับ เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มากครับ เก่ามากเสียดายเข้าข้างในไม่ได้ครับ เป็น อันนี้ได้รับการบูรณะ ครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่านานแล้ว บูรณะนานแล้วนะครับ ดูข้างบนนะครับดูปฏิ ดูข้างบน บูรณะด้านบนนะครับ เปลี่ยนกระเบื้องหลังคาโบสถ์หลังคาสิมใหม่ เป็นสิมเก่านะครับ สิมเก่า ดูบันไดทางขึ้น บันไดทางขึ้นนะครับ มองดูด้านหน้ากันนะ วัดโพนสว่างบ้านหนองผือนะครับ เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับ สวยนะครับโบสถ์หลังนี้ สวยงามครับ โบสถ์หลังนี้สวยงามครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ปัจจุบันนี้มีพระภิกษุสามเณร ที่จำพรรษาอยู่ในวัดนะครับ9 รูปนะครับ โดยมีหลวงพ่อ พระครู ผาสุกธรรมรัตน์นะครับ เป็นเจ้าวาด หลังจากนั้นเราก็มาชมนะครับรอบๆวัดนะครับ นี่คือศาลาการประเรียนนะครับ หลังใหญ่นะครับ สร้างเสร็จ ประมาณ 10 ปีที่แล้วนะครับ หลังใหญ่มากนะครับ บริเวณวัดนะครับชมรอบบริเวณวัด โดยรอบนะครับ ซึ่ง โดยรอบวัดจะ ต้นพร้าวรอบวัดนะครับ จะมีต้นพร้าวรอบ กำแพงวัดนะครับ จะมีต้นพร้าวรอบกำแพงวัด ศาลานี้หลังนี้นะครับเป็นศาลาที่สร้าง ใหม่นะครับประมาณ10 ปีนะ ใหม่ก็ประมาณ10 ปีนะแต่ก่อนก็จะเป็นศาลาไม้นะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้ มันจะเป็นศาลาไม้อยู่ตรงนี้นะครับ หลังใหญ่ แต่เป็นไม้นะครับหลังจากนั้นก็ได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นศาลา การประเรียน นะ โดยการก่อสร้างปูนนะครับ ใช้ปูนเป็นปูนแทนนะครับ โดยรอบวัด ทางเข้าทิศตะวันออกนะครับ ทางเข้าวัดทิศตะวันออก เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูศาลาการประเรียนนะครับ นี่คือกุฏิที่เพิ่ง ถวายนะครับเสร็จ งบประมาณ 200,000 นะครับ กุฏิหลังนี้นะครับ เราจะขึ้นไปดูศาลานะครับ ขึ้นไปดูศาลา
ถ่ายรูปเลย
บอก
เจอ
ถ่ายวิดีโอปู่ ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ปู่เอ็นยังปู่
เออ
เอ็นยัง
ใจเนี่ย
มื้ออื่นเนาะ
มืออื่น
มื้ออื่น
แล้วมือเลย
มื้อตอนเช้านี่ไปเก็บบ่ตอนบ่ายนี่ฮดบ่
จะเก่าเขาตอนบ่ายไปเก็บ
ตอนบ่ายไปเก็บ
เขาเงินบุตรจึงจะไปเก็บที่เจ้าบอกเขาจะมารับกุบุญของท่าน
นั่นแหละไปเก็บตอนเช้าหั่นแหละ
โอ้เจ้าเก่าเจ้าวันพอเจ้าเจ้า อันนี้ไปเก็บผลมันไปเลย แม่นไปเก็บไปบอกที่ผู้เรียนเจ้าบุญหามาให้พระมาส่งมาแจงบุญไหม เห็นแล้วเนี่ย มันพอบอกน้องพ่อเจ้า ปิดปีเดียวหย่อ
มื้ออื่นตอนบ่ายเนาะปู่เนาะ
เออ แม่นเขาเต้าลงไปรอดก็บ่ไป
แม่น สาวแล้วก็ไปแหละ
ว่าละที่ไปกินไปกันไป
ทางขึ้น ศาลาการประเรียนนะครับจะเห็นพญานาคสองตัวนะครับ เห็นพญานาคสองตัว เราไปดูกันนะครับ ศาลาการประเรียนหลังใหญ่ที่สวยงามนะครับ วันนี้พาชมวัดโพนสว่างบ้านหนองผือนะครับ ขึ้นมาบนศาลาแล้วนะครับ จะเห็นภาพวาดภาพประติมากรรมนะครับ เป็น ประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ เป็นทศชาตินะครับ ของพระพุทธเจ้านะครับ สวยนะครับสวยงามมาก เป็นศาลาที่สวยงามมากครับ ชมนะครับชมดู ศาลาการประเรียน โดยรอบนะครับ เป็นศาลาอีกแห่งหนึ่งนะครับที่สวยงาม ดูด้านบนนะครับดูด้านบน ดูด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็น ภาพ เกี่ยวกับพระเวสสันดรนะครับ เป็นประวัติของพระเวสสันดร รอบศาลาเลยครับ ดูใกล้ๆก็ได้นะครับ สวยมากนะครับ รอบศาลาเลยนะครับ ศาลา ต้นเสาศาลาต้นใหญ่มากนะครับ ต้นเสาศาลาต้นใหญ่มาก ดูภาพครับรอบศาลาเลยนะครับ รอบศาลา สวยงามนะครับดูพื้นศาลา พื้นนะครับเป็นพื้นขัดมันนะครับเงานะครับ พื้นขัดเงามันนะครับ สวย สวยมากนะครับ นี่คือศาลาวัดโพนสว่างบ้านหนองผือนะครับ นี้เราก็ ไปดูกุฏิเก่า กุฏิหลังนี้ที่ว่าเป็นกุฏิที่เก่าแก่ที่สุดในวัดนะครับ เพราะว่าย้าย มา2 ครั้งแล้วนะครับ ย้ายมา2 ครั้งแล้ว เนื่องจากวัดได้รับการพัฒนาปรับเปลี่ยนก็เลยย้ายนะครับ เป็นกุฏิเก่า ถือว่าเก่าพอสมควรนะครับ อายุประมาณ30เกือบ30 ปี 30 ปีนะครับ ประมาณ 30 ปี กุฏิหลังนี้เป็นกุฏิที่เก่า สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2535 นะครับ 35 35 นะครับ เป็นกุฏิที่เก่าเหมือนกันนะครับ ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น โซนฝั่งนู้นเฉพาะล็อกนี้นะครับ จะไม่ได้เทพื้น ปูนนะครับ จะเป็นต้นไม้นะครับ ต้นไม้จะอยู่มุมนี้นะครับ ต้นไม้จะอยู่มุมนี้ ส่วนมากก็จะเป็น มีต้นมะพร้าวต้นมะม่วงแล้วก็ต้นยางนานะครับ ต้นสำสา นะครับจะอยู่โซนนี้นะครับ ต้นไม้จะอยู่โซนนี้ จะอยู่โซนนี้นะครับ ต้นไม้ ส่วนโซนนี้ไปมันจะเป็นปูนหมดนะครับลาดเทปูนหมดทั้งวัดเลย ให้ดูบรรยากาศ ก็คือหน้าวัดนะครับ ตรงนั้นคือประตูโขงหน้าวัดนะครับ นี่คือศาลาการเปรียญ ศาลาการเปรียญนะครับ เตี้ย เตี้ย เอเตอร์ เอเตอร์ ฮะ
ว่าเอ๊ะนะครับ ได้เหรอ
มาแต่ไสนี่ มาแต่ไส มาแต่ไส
มาแต่ปัญหาครับ
ไปหยังบ้านหาง
ไปเรียนครับ
เรียนหยัง
ไม่บอกหมอลำ
มีหมอลำบ่ บุญหยัง บุญหยังคือมีหมอลำ งานหยัง งานหยัง งานบุญหยัง
ไปแดด ไอ้ขนาดทั้งงานเรารัววาดเอาฮะ
ตักบ่
อ่า
มีหมอลำบ่ครูบา
หมอลำบ่
อืมไปหาอยู่ 11 โมงกว่า
ฮะ ไหนของดีบ่ ไหนผมพูดของดีนะ ของดี
มีของดี
ของดีหยังไม่หยังเลยฮะ
มีของดี
หมาบ่นี่ เฮ็ดหยังกันน้อย
คดเถอะคดค่ากระแต้ คดคาแต้
ของดีบ่ อ๋อ
คดแต้
ซื้อว่าจังเลย
คดแต้
โคตรแต่บ่
เมตตามหานิยม
โอ
ค้าขายดี
้ โคตรแต่
อืม
โคตรแต่ โอ้ เมตตามหานิยมเนาะ
อืม
ค้าขายดีบ่
อืม
โอ้บ่เคยเห็นเลยนี่ เฮ็ดจังเลยแกะออก
อืมแกะออกในลำต้น
แกะออกแล้วไปเฮ็ดจังเลย แล้วเฮ็ดจังเลย
แกะออกแล้วก็บูชา
บ่
อืม
ไล่คาถาใส่
ท่องคาถาใส่
บ่ โอ้อัดกรอบบ่บัดนี้
อืม
โคตรแต่เนาะของเบิ่งสั้นๆบ่เบิ่งสั้นบ่
อืม
โคตรแต่นั่นเป็นจังได๋โอ้ย มันสะท้อนแสง โอ้เห็นนะโคตรแต่เนาะเขาเอิ้น โอ้เมตตามหานิยม
นั่นแหละ
ค้าขาย เอา ไล่คาถาใส่เนาะบัดนี้ โอ้ยมาน้อยอะ ผิงไฟนอนเนาะมันหนาวเนาะ ลมเกินปานนี้เห็นเนาะ ดังไฟให้มาฟิง นอน โอ้ ไลออนนะ หมาไลออน นอนแล้วมานี่ มาหางกิดอันนี้บ่มีหางนะเขาอันนี้มีกิดนึง หมาหางกิด หมาหางกิดหมาน้อยหางกิด
ถ่ายเอานะครูบา
บ่ได้ไปใส่บ่พอนะบ่ได้ไปเบิ่งหมอลำบ่
บ่ได้ บ่ได้ไปครูบาบ่มีรถว่ะ
ย่างไป
อยากอายผู้สาวว่ะ
โอ้ยย่างไปเลยแหละ เออย่างไปแล้วก็ข้อขึ้นนะเข้าแหละเขาขี่รถไปก็ได้
อ๋อ
เขาก็จอดถามแล้วก็ขึ้นน้ำเขาแหละ
อ๋อ
เขาจอดถามแล้วก็ขึ้นน้ำเขาแหละเนาะ กำลังทำของดีนะของขลัง ของขลัง
อันแทงบ่เข้าว่า
บ่
ของขลัง เมตตามหานิยม
โคตรแต้
โคตรแต้บ่ชื่อนะ
โคตรค่าแต้นี่ล่ะ
โคตรค่าแต้โอ้ ชื่อโคตรค่าแต้
ไปหาเบิ่งเด้อ
เมตตามหานิยม
บอกไปหาเบิ่งเด้อ
ค้าขายบ่เอาไว้ค้าขายบ่
อืม
โอ้ใส่กับค้าขายเนาะ โคตรแต้ค้าขาย อัดกรอบ
หลวงปู่สดเหรอครูบา
หลวงปู่สนอันนี้
อ๋อ
หลวงปู่สนอันนี้ โคตรแต้เนาะค้าขายร่ำรวย โคตรแต้ ถึงบูบ่ทางนี้บูหลังกำแพงบูเป็นจังนี้มีหยังนี่ข้างหลังนี่
น่ะส่องสุดเล็กๆได้ไหม
มันมีหยังอยู่ข้างหลังนี่วะ ส่องมาก่อนนะ มันมีหยังอยู่ข้างหลังนี่คนน่ะบ่เห็นดอกเอากล้องส่องเอา <laughs> อันนั้นคือศูนย์เด็กเล็กนะศูนย์เด็กเล็กนะ ศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์ ศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์ ศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์วัดโพนสว่างบ้านหนองผือ
ใช่เจ้าครูบา
ศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์นะ ถนน ข้างกำแพงวัด ป่าตัวนี้ เป็นป่า ของวัด ป่าวัดพื้นที่ของวัดนะครับ เป็นพื้นที่ของวัด ป่าตรงนี้ ส่วนมากจะเป็นป่าไม้ไผ่ ป่าไม้ไผ่ไม้เสียงไผ่ มีหมดนะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ
ในน้ำห้างมันเลย
ฝากกดติดตาม คอมเมนต์นะครับ ดูคลิปวิดีโอให้จบด้วยนะครับ